เจริญพรลูก เป็นไงบ้างจ๊ะ อยู่กับบ้าน แล้วทำงานส่งกันในไลน์ ประชุมกันทางออนไลน์ มันก็ดีนะลูก ไม่ต้องเดินทาง ในขณะเดียวกัน เหนื่อยกับคนใกล้ตัวไหม ถ้าเหนื่อยใจ ให้กลับมาดูที่ใจนะลูกว่าเราเหนื่อยเพราะอะไร เพราะเขาไม่เป็นอย่างที่เราต้องการใช่ไหม เขาพูดผิดหู เขาทำไม่ถูกใจ กลับมารักษาใจ เจริญภาวนา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ นับสักเก้าลมหายใจ เป็นการปฏิบัติบูชา และลูกจะเห็นว่า ไม่มีอะไรและไม่มีใครทำร้ายใจลูกได้ นอกจากลูกเผลอใจส่งออกไปปรุงแต่งเอง รักษาใจตน ให้พ้นจากความทุกข์ ก็ต้องเจริญภาวนา และลูกจะเป็นสุข อย่างพระอริยเจ้าทั้งหลายนะลูก เจริญพรค่ะ